ฌกส.อสม.ขอกล่าวนำมาเล่า เรื่องราวให้ฟัง อยากรู้ข้อมูลอีหยังจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้คืออสม.สงสัยการหักเงินฟังทางนี้ ฉันเป็นสมาชิกฌกส.ไหม จะตรวจสอบได้อย่างไรอสม.เสียชีวิตเดือนละกี่คน ต้องจ่ายเดือนนี้กี่บาท ทำไมเงินเข้าปุ๊บหักปั๊บ หักอะไรเยอะแยะหลายรอบเหลือเกิน สิ่งเหล่านี้ หากอสม.รู้ข้อมูลแล้วจะร้องอ๋อเข้าใจแล้วยอมรับแล้วว่าทำไมเขาถึงหักเงินเรา คำตอบเหล่านี้มีอยู่แล้วในเว็บไซต์ฌกส.อสม.ย้ำเว็บไซต์ฌกส.อสม.หน้าตาเว็บไซต์เป็นอย่างไร นี่ไงครับ ประกอบด้วยเมนูมากมาย ให้เราค้นหาได้ตลอดเวลาเช่นอยากทราบว่าเราเป็นอสม.ที่มีชื่ออยู่ในระบบแล้วหรือยัง ก็คลิกเปิดโดยการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักลงไป แล้วก็แตะตรงค้นหามันก็จะปรากฏขึ้นมาแจ้งให้เราทราบทันที อยากทราบว่ามีชื่อเป็นสมาชิกฌกส.อสม.หรือยัง ก็มาเลือกรายการตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วกรอกเลข13หลักเข้าไป กดค้นหามันก็จะตอบเราขึ้นมา คุณมีรายชื่อเป็นสมาชิก แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ <laughs> อยากทราบข้อมูลว่ามีคนเสียชีวิตกี่รายจ่ายกี่บาท ก็ไปที่รายการเอกสารดาวน์โหลดตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปเลยแตะลงไปแล้วมันก็จะมีเอกสารหลายรายการ เราสนใจอยากรู้เรื่องไหนเราก็คลิกเข้าไปดูเลยครับคลิกเข้าไปดูเลย รายการนี้แหละที่พวกเราสนใจและสงสัยกันมาก จึงขอฝากคลิปนี้ให้พวกเราอสม.ทั่วประเทศได้รู้ได้เข้าใจเอาไว้ สำหรับการสืบค้นหาข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคลังความรู้ต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทั้งนั้นวันนี้เอกราช บุญอาจจึงขอบอกกล่าวย้ำกันอีกรอบว่าการหักเงิน กี่รายการใครค้างเดือนไหน หากเราติดตามดูทุกเดือน แล้วนำมาเช็คดูกับยอดเงินที่หักเราในแต่ละเดือน ว่ามันตรงกันไหมหากตรงก็แล้วไปหากไม่ตรงถ้าเรายังไม่โดนหักเราก็ต้องโดนหักในวันข้างหน้า อย่าดีใจหากเขายังไม่หัก <laughs> แต่ถ้าตรวจสอบได้ชัดเจนว่าเขาหักซ้ำหรือหักเกินจริงๆอันนี้ก็ตรวจสอบกับธนาคารกันเลยนะครับรับรองว่ามีหลักฐานในระบบชัดเจนไม่ต้องกลัวว่าจะมีการโกงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะทำให้พี่น้องอสม.รู้สึกมั่นใจขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อย และเมื่อเราเข้าใจใน เรื่องข้อมูลข่าวสารจากฌกส.อสม.ดีแล้วเราก็จะมั่นใจ และหายสงสัยในที่สุด พี่น้องครับ พี่น้องอสม.ครับหากคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ขอได้โปรดช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเอกราช บุญอาจ ด้วยนะครับจะไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ค่อยมาพบ ในคลิปต่อไป เอกราชจะขอขันไขอสม.ทั่วไทยได้ฟังเรื่องราว